สบายดีพี่น้องมื้อนี้สิพามาบ้านละนีดพี่น้องมาธุระหั้นแหละแต่ว่ามื้อนี้ว่าตอนแรกว่าสิเอารถข้าม แต่ข้ามบ่ได้
ขึ้นไป
เฮ็ดจั่งใดไปข้ามพุ่นบ่
ฮะ
ได้เขาย่างมาพี่ได้
เออ
ข้ามอยู่นี่บ่ได้พี่น้องมันสิเลิกนี่ปานเบิ่งแต่ฟังกูจักโอ้เวลาน้ำมากเร็วย่างเข้าบ้านบักไกลๆพี่น้องโอ้ย่างเข้าบ้านอีกบักไกลๆเขาเขาพาขามนี่ใช่วะสงสัยสิวางพุ่นพุ่นแหละอันนี้ลืมบอกพี่น้องบ้านละนีดต้มขนาดเลยพี่น้องบ่ฮู้ว่าสิรอดหรือบ่บุนี่
โอ้ย
อ๋อตื้นๆนี่
จักมากก็ได้อันนี้
เออรถจักรมันสิเลิกอยู่วางหัน
บ่บ่บ่เลิกบ่เลิกบ่นะเคยมาอยู่
รถเขาบืนได้โอ้เอารถจักรข้ามก็ได้คิดว่าเลิกซะดอกพี่น้อง
โอ้เติมหนึ่งแล้วเว้ย
เลิกได้ท่วมได้หน่อยท่วม
เออ
มันก็ท่วมแล้วเนาะท่วมบ่ได้จูงรถอีกรถมันต้านต้านน้ำแห้งเต็กน่ะเดี๋ยวแล้วพี่น้องย่างเอาไกลเติบอยู่โอ้ไกลๆเครื่องลักเนาะ
ฮะ
เครื่องลัก
นี่หาหาบ้านบ่
แม่น
เออแม่นแล้วบ้านใหม่
ประมาณ
ก่อนจะบ้านเก่าจะอยู่เส้นเส้นใกล้ๆนี้
ประมาณ ครึ่งกิโลพี่น้องย่างกลับพอดีเป็นกิโลหนึ่งเห็นไหมว่าสิเพิ่นสิมามาอิหยังกันนี่แล้วพี่น้องมาฮอดบ้านแล้วบัดนี้อันนี้ก็เป็นบ้านชนบทชนเผ่าลาวเทิงเนาะส่วนหลายเนาะ
โอ้บริชนหลายเลย
บ่ได้ส่วนหลายเด้แกนแม่นเบิดเลย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์นะหรือร้อยเลยนะ
ประมาณ
เก้าสิบเก้าซะเนาะตีราคาไปเบิดบ่ได้
ทั้งโดนบริเข้ามา โดนแล้วบริเข้ามานะ
ส่วนหลายบ่ประมาณ เจ็ดแปด ปีล่ะ
เอามาดิน
บ่ได้มาเจ็ดแปดปีแล้วพี่น้องมาตั้งแต่ตอนยังน้อยตั้งแต่อายุสิบสาม สิบสี่นี่ก็ยี่สิบสี่ก็สิบปี
มาเยี่ยม
สิบปีนี่แหละพี่น้องบ่ได้เข้ามาบ้านนี่ตอน สิบปีที่แล้วบ่ได้มีไฟฟ้าอันนี้คือเอิ้นบ้านละนีดเด้อพี่น้อง อันนี้เป็นบ้านใหม่เพิ่นย้ายออกมา อยู่พุ่นเป็นบ้านเก่าทางพุ่นน่ะ เก็บภาพบรรยากาศ โอ้เฮือนซ่านบ้านซ่องเปลี่ยนแปลงไปได้แต่เก่ามีแต่เฮือนหลังตะปบตะแป๊บเด้อเดี๋ยวนี้มีแต่เฮือนหลังใหญ่ๆเฮือนหลายหลังแต่เก่า
แม่น เพิ่นก็ไล่ล้างอยู่เสมอ
เฮือนน้อยเดียวนึงพี่น้องเพิ่นก็ ย้ายเข้ามา เลยเพิ่นกำลังตั้งเฮือนทางพุ่น โอ้ พุ่นน่ะยกยกกิบบ่ มาเฮือนเอื้อยบ่น้อยพี่น้อง โอ้มีจานดาวเทียมมีหยัง
เออแต่ก่อนเนาะยังบ่มีอะไรไฟฟ้าแต่ก่อนเนาะ
คักแน่ แต่ก่อนบ่มี
มาในฮอดในโฮ จะไปโคมแล้ว
นี่ก็ละครัวเพิ่นจะอ้อม เป็นแบบดินไผดินมันเด้ กะเมืองพีนแขวงสะหวันนะเขตนี่แหละพี่น้องแต่ว่าอยู่ในเขตเศรษฐม่วง นี่นะห่างจากเมืองพีนมาประมาณสิบเจ็ด สิบแปดลักนี่ละ สิบ่เกินหัน จากบ้านบ่ใจมา เพื่อนเอ้ยน้อยทางพุ่นได้หน่อยแม่นบ่
อืม โดนเลยบ่ได้เข้ามา
โดนแล้ว ตั้งแต่ยังน้อยอันนี้จะเฒ่านะ
นี่แหละ เป็นทางบ้าน นี่
โอ้พี่น้องแต่เก่าเฮือนหลังนี้ยังบ่มี มาฮอดเฮือนเอื้อยแล้วพี่น้อง อันนี้เฮือนเอื้อยอยู่ เอื้อยบ่น้อย เดินเดินเพิ่นเลี้ยงแบะเลี้ยงงัว พูดๆ
โอ้ยามนี้กันหน้าพ้นก็ รักษาหยังก็
เพิ่นขังเพิ่นสิขังไว้พี่น้อง
เพิ่นบ่ได้มาแล้วปล่อยปละละเลยก็บ่ได้แล้วไปหากินกับข้างในเจ้า
เพิ่นเพิ่นสิขังไว้ โอ้ กว้างเลยเนาะดินเนาะ สบายดี เฮ็ดอีช่างอยู่ เป็นเด็กน้อยพี่น้อง เฮ็ดอีช่างอยู่ ยิ้มโชว์กล้องบัดนึงเด้อ สบายดีไหม สบายดีไหม
สบายดีไปหนุ่มคุณสาว
บ่ปากพี่น้อง
อ้าว
ตอนนี้อยู่นะ
เราไปอยู่ใช้เราให้ออกสวนแล้วอยู่ใช้สวน ใช่ให้อยู่อยู่บนเก่าบ่
You know.
อยู่บนเฮ็ดปีกายนี่บ่ไกลกันบ่
ตะตะเขาดู
บนเฮ็ดปีกายนี่แหละว่ะ อืม ได้เบา
เฮ็ดจังได๋ ขึ้นไปค้นเอารถ
หืม
ใหม่
ยังบ่ได้บอกคุณได้
ข่อยมาลักเด้อ
แต่มองแต่มาเอิ้นว่า
นี่ละเฮือนเอื้อยบ่น้อยพี่น้องอันนี้ก็เป็นเฮือนย่าเพิ่นกว้างขวางเลยเดี๋ยวก็สิพาส้มอยู่พี่น้องรอบๆอยู่แต่ว่าบ้านกว้างแต่เก่ามันเป็นบ้านแคบๆนี่ได้พี่น้อง บ้านแคบๆบ้านห้อมๆนี่
เมื่อไร
สิได้ย่างกลับแล้วพี่น้องบ้านนี้ ถึงข้าวแล้ว ถึงข้าวต้องกลับแล้วครับ ย่างอีก ครึ่งกิโลพอดีเป็นลักหนึ่ง แม่นบ่ได้
การ
บ่ได้ถ่ายขากลับพี่น้องเมื่อกี้ บ่ได้ถ่ายขากลับซ้ำเมื่อกี้นี่ ก็เลยย่างแบบฟ้าวย่างอันนี้พี่น้องต้นผักกุ้ม
ไปยังมา
กุ้มพี่น้อง ที่เฮาเอาไปเฮ็ดสมผักเนี่ยเฮาไปคั่นไปคั่นสม
นี่
อันนี้แม่นเบิดพี่น้อง คือ ทางบ้านก็อุดมสมบูรณ์อยู่ แต่ก่อนตอนยังน้อยบ่ใจมา หาสอนกุ้งเนาะมาเฮือนเอื้อยบ่น้อย พอบ่ใจกับบ่น้อยไปนำกันตลอดเด้ตอนยังน้อย เสียงย่างตึกๆๆลักอันนี้เพิ่นใส่ ใส่เบ็ดพี่น้อง รถจักรมาบ่ได้เลยพี่น้องพุ่นขนาดรถไถก็ยัง จมลิบเลยซ้ำลิบตีนมันดอกลิบล้อมัน มึงเพิ่นเอารถไถขามเลยพี่น้อง รถไถหน้าเดินตามเนาะ โอ้ เฮาก็สิได้มาขามหม้องเก่าแต่ว่ารถมันขามอยู่ไสก็ได้ เพราะมันสิบ่ปลิว ก็เพียงนี้แหละ เพียงหัวเข่าน่ะ ก็บ่เลิกปานใดอ๋อจะสิขึ้นโทรศัพท์พี่น้อง รถไถก็ข้ามไปตะพุ่น เข้าใจก็ฟ้าวเนี่ยฟ้าวกลับเพราะว่า จอดรถไว้อยู่ ฝั่งพุ่นบ่ค่อยมั่นใจ ปานใดนะ ฟ้าวไปแล้วก็ฟ้าวกลับ ถ้าจริงก็จะไปเอาไม้ให้แล้วแต่ว่า ไม้มันพังแล้วมันเพ่แล้ว บ่น้อย ส่วนมาเอาไม้ เพราะมีธุระต้องมานะเศรษฐหมวก ป้าพี่น้อง <laughs> งามขนาดใส่เบ็ดใส่แหใส่หมองอยู่นี่ คัก เอ้ยมื่น ป้าเกือบเห็นบ่พี่น้อง เกือบพลาด เบิ่งทางบ่ เบิ่งกล้องอย่างเดียวบ่ได้เลย เดี๋ยวลงล่างตีดก็โอ้ย พลาดพี่น้อง เป็น นี่ดิ เกือบไปแล้วเด้นี่ เดินก่อน จอดรถไว้อยู่เทิงเป็นห่วงมอไซค์นำ บ่ค่อยสิเชื่อใจปานใด แบบซี้นะ ท้องฟ้า เมื่อยเด้ มืดตึ๊บเลยมันย้อนแสง โอ้ เมื่อย เมื่อยเมื่อยเมื่อยย่าง ย่างขึ้นตะฟังนี่พี่น้อง แม่เบิ่งรถก่อน เอาก็ ขอบใจหลายๆพี่น้องขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้แต่ต้นจนจบถ้าผิดพลาดประการใดก็ ต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องและกดกระดิ่งนำ ฮ่าเมื่อย